สวัสดียามมื้อเช้าจ้าคลิปนี้พามาฟังพยากรณ์อากาศภาคอีสานพร้อมเช็คเรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนเนาะจ้ามาเบิ่งกันเลยมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาสิมีเมฆเป็นเต็มท้องฟ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่จังหวัดบึงกาฬสกลนครและนครพนมอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสจ้ามาเบิ่งเรดาร์อีสานตอนบนหมายเลขหนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลขสองตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬอำเภอนาท่มอำเภอบ้านแพงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมจ้าอีสานตอนล่างมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีสิมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชสิมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่คลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเสียงรบกวนนะจ้าบ๊ายบาย